ทำงานยังไงโดยไม่ต้องออกจากบ้านในคลิปนี้นะคะรปก็ได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆแล้วค่ะ ในเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบันนะคะ ที่ต้องเผชิญกับการระบาดของโคโรนาไวรัส จึงทำให้เกิดผลกระทบต่อหลาย ๆ คนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีงานประจำอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ก็ตามค่ะ แต่ในยุคนี้นะคะ ยุคที่เทคโนโลยีกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ อาชีพใหม่ ๆ ก็ได้เกิดขึ้นมากมายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ การทำงานออนไลน์เนี่ยนะคะ ก็มีข้อดีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความยืดหยุ่น เราอยากทำตอนไหนทำเมื่อไหร่ หรือว่าทำที่ไหนก็เราก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถจัดสรรตารางเวลาของเราได้ และการทำงานออนไลน์นะคะ ก็ยังมีข้อดีอีกก็คือ เราสามารถเลือกทำตามความถนัดของเราได้เลยค่ะ แล้วเราจะหางานออนไลน์ยังไง หาได้จากที่ไหน ในคลิปนี้นะคะรปก็ได้นำ4เว็บไซต์การทำงานออนไลน์มาแนะนำให้เพื่อนๆค่ะ จะมีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เว็บไซต์แรกนะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ของ lionbridge ค่ะ ซึ่งเขานะคะจะจ้างฟรีแลนซ์จากทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้เลยค่ะ ทางเว็บนี้นะคะก็จะมีงานที่เป็นเกี่ยวกับ digital marketing นะคะ การทำคอนเทนต์ต่างๆ งานแปลภาษา งานถอดเสียง หรือว่าจะเป็นงาน survey นะคะ ซึ่งเราสามารถสมัครได้ทุกงานที่เขาเปิดรับสมัครเลยค่ะ ส่วนการสมัครงานกับเว็บไซต์นี้นะคะ เราก็ไปคลิกตรงที่ Join Our Team ค่ะ จากนั้นก็ค้นหางานที่เขาเปิดรับสมัครคนไทยในการทำงานค่ะ การจ่ายตังค์นะคะทาง lionbridge นะคะ จะโอนเงินเข้ามาที่เว็บไซต์ Work Market นะคะ ซึ่งเราก็ต้องทำการสมัครเว็บไซต์นี้อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ได้รับการตอบรับเข้าทำงานแล้วนะคะซึ่งการถอนเงินจากเว็บ Work Market ตัวนี้นะคะเราสามารถถอนได้ 2 วิธีค่ะ ก็คือสามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรง หรือว่าโอนไปที่ PayPal ได้นะคะทุกคน เว็บไซต์ต่อไปนะคะ ทุกคนก็คือเป็นเว็บของ Appen นะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับเว็บของ lionbridge ค่ะ ก็คือมีคนทำงานจากทั่วโลกนั่นเองค่ะ การทำงานในเว็บนี้นะคะ ก็จะทำงานเป็น task ค่ะ ตามที่ลูกค้าของเขาออเดอร์ขึ้นมาค่ะ งานก็จะมีแนวเป็นพวกของ Rating Translator Transcription หรือว่าเป็น Data Collection นะคะ การสมัครงานกับเว็บนี้นะคะ ทุกคนเราก็ต้องสมัครสมาชิกกับทางเว็บก่อนนะคะ หลังจากที่เราได้ Password กับ Username แล้วนะคะ เราก็จะสามารถล็อกอินแล้วก็เลือกสมัครงานตามความถนัดและความสนใจของเราได้ค่ะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วนะคะ ทุกคนเราก็ไปคลิกที่ All Project ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็สามารถเลือกตามงานที่เราสนใจได้นะคะ ซึ่งเขานะคะก็จะมีบอกเป็นค่าตอบแทนที่เราจะได้รับนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่ต่อชั่วโมงการทำงานนะคะทุกคน การจ่ายตังของทางเว็บ Appen นะคะ ก็จะคล้ายๆกับของ lionbridge ค่ะ แต่ว่า Appen เนี่ยจะจ่ายผ่านแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Payoneer นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถถอนเงินจาก Payoneer มาที่บัญชีธนาคารของเราโดยตรงได้ค่ะ เว็บที่ 3 นะคะ ทุกคนก็เป็นเว็บของ oneforma ค่ะทุกคนซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับ 2 เว็บแรกค่ะ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าไปเลือกงานได้ในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่จะแตกต่างกับ 2 เว็บแรกนะคะทุกคนหลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินเข้ามาแล้วใช่ไหมคะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือมาทำแบบทดสอบนะเพื่อ get by certification ตรงนี้เพื่อใช้ในการสมัครงานนั่นเองค่ะตัวก็คือ ก็จะเป็นตัว Welcome to oneforma นะคะทุกคนตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ เราสามารถเข้าไปเลือกงานได้ที่ตรง job นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกตามความสนใจแล้วก็ตามความถนัดของเรา ซึ่งการจ่ายตังของเว็บนี้นะคะ ทุกคนก็จะเหมือนกับเว็บของ Appen นะคะ ก็คือจะโอนไปที่ Payoneer ค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถถอนเงินได้เลยค่ะ แล้วก็เว็บสุดท้ายนะคะ ที่จะมาแนะนำก็คือเป็นเว็บของ preply นะคะสำหรับใครที่ถนัดเรื่องการสอนภาษานะ เว็บนี้นะคะแนะนำมากๆนะคะ เพราะว่าเราสามารถกำหนด rate ราคาของเราได้เองเลยว่าจะให้นักเรียนจ่ายเท่าไหร่ต่อชั่วโมงการเรียนนะคะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม หรือว่าหาโอกาสใหม่ๆในการทำงานนะคะ แต่ถ้าใครจะทำเป็นอาชีพหลักนะคะรอปอก็ขอแนะนำไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่มั่นคง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดือนไหนเราไม่มีงาน มันก็หมายความว่าเราจะไม่มีรายได้เข้ามาเลย ส่วนใครนะคะที่เคยทำงานออนไลน์มาแล้ว อยากจะแนะนำแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราปอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย